อ่าเริ่ม ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอมั้ย
บอกตอนนี้ ด่านตรวจสบปราบ โดยการนำของร้อยตำรวจตรีที่นิ้ว ร้อยตำรวจตรีเฉลิมชัยเทพบุตรรตสายันปอนเป็น รตถวัน จากไทยและปุต ตรีนัทพงศ์ จะทำการเปิดรถหมายเลขตเต่าทอทงเจ็ดเก้าห้าศูนย์กทมซึ่งล็อกซีลไว้ ซึ่งนายสมชาย มารุ่งเรืองได้เช่ามาจำนวนสามวันนะเช่าจากบริษัทนี้
เกรงใจว่าน่าจะมีของ
เกรงว่าจะน่าจะมีของผิดกฎหมาย
สงสัยแค่
ขออนุญาตเปิดนะ เปิดนะแล้วเดี๋ยวเราอัดคลิปไปถ้ามีปัญหาอะไรเอาคลิปตัวนั้นไปให้ ให้บริษัทเราดูเลย ให้ที่เอาของเขาเสียใจเราเขาเสียใจ อย่าทั้งนั้นมายัน
อ่ะ
ฮะยาเหรอ
ยัดใช้กุญแจ
เอาใส่เลยครับใส่ใส่
อ่ะ
อืม ยาบ่ยัน
ก็ดึงบ้านแล้วมันเหลืออย่าง
อืม
ของใครของเราไงของใคร
ของใคร
ไม่ไม่ทราบครับผม
เรารับจ้างขนแค่นั้นเหรอไง
ไอ้ยันปล่อยมือ นะครับล็อกเลยครับล็อกเลยไม่ขัดขืนครับไม่ขัดขืน
นั่งนั่งลง นั่งลง
เอาลงเอาลง
นั่งลง
เอาละไป แจ็คพอตแตกแล้วไอ้
คอแตก
เอาแล้ว
โอ้
มัน
โอ้
มันจะเหลือหาที่ไหนบ้า
มันเหลี่ยจะใด
มันจะเหลือหาจะไหน
เหลี่ยหาจะใด
มา มาบิมแบบเดียวเปิดมา มาวัดมา
มาบนมา
ไม่
เจ้านาย
มา โอ้โห
แจ็คพอตแตกนายรีบมา
มันละเพิ่ม มามา
เลย
มาแตกแล้ว มันจะเหลือไอ้ยันไปไหน
ยาบ้าเต็มลำรถเลยมาหาผมเร็วๆลานี้เลยเฮ้ยเลย
มามาเฉลิมชัย
เลยผมถือว่าผมนำเรียนนายแล้วนะเดี๋ยวลองดูว่าผมนำเรียน
เดี๋ยว เริ่มเริ่มเริ่ม บัดบัดจะบันตัวมานี่
นะ มานะนะนะครับครับครับ
อ่ะนี่ครับ
มันไม่โคโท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 
นี่ครับนี่ครับ
มันเป็นรถเช่ามันว่าเซเว่นมันไม่ใช่เซเว่นนาย
ผม บอกว่าบอกว่าดับยันไล่หาจนถึงแล้ว
เออมาเลยมาเลยมาเลยผมก็อัดอัดอัดเทปว่าอัดอัดวิดีโอบอกว่าผมอย่างนี้อย่างนี้ เขา
มามา
อย่างนั้นอย่างนี้มันสั่นสุดๆเลยผมมาไม่ได้
มันจะเหลือหาไปไหน
โอเคแจ็คพอตแล้วผมทำให้นายได้แล้ว
มันจะเหลือหาไปไหน
ครับครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับนายมาเลย
ดาบเฉลิมชัยขอนิ้วหน่อย
ยกนิ้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันเอามาหน้าแม่ถ่ายรูปวิดีโอก่อน
ไปหลัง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 
โอเคมันต้องงี้นี่ เอ็งเนี่ยไอ้พานี่หลอก
มามา
รถเซเว่นยังไงอย่างนี้มันเช่ามา
มัน เนี่ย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 
เนี่ยอยู่เนี่ยเดียวเนี่ย
เปิดเปิดนะ
โทษยัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะหวัน หวันนะเจ้าผมกล้า
อืม
ครับไปให้เปิดเต็มหมดเลย